อ่าสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมนะอยู่กับผมในเกม Ragnarok Online เซิร์ฟเวอร์ Prontera นะโอเคเซิร์ฟเวอร์เราเป็นเซิร์ฟเวอร์คลาสสิกนะรองรับทุกระบบเลยไม่ว่าจะเป็น พี ซี Android หรือว่า iOS นะครับผมนะสามารถดาวน์โหลดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอผมได้เลยนะอ่าโอเควันนี้ก็จะ รีวิวไนท์ฮอกเหมือนเดิมนะครับผมนะแต่ว่าจะเปลี่ยนที่นะจากคลิปวิดีโอที่แล้วเนี่ยเราไปอ่าหุ่นใหญ่นะแต่ไม่ค่อย work เพราะว่ามัน เปลืองปั๊มมากนะอย่างที่เห็นกันในคลิปวิดีโอที่แล้วนะโอเคก็วันนี้จะไป หาอีลูนะกับตัว golem นะครับผม golem ตัวใหญ่นะ โอเคก็เดี๋ยวมาดูของที่จะไปกันนะครับผมนะ ของที่จะไปเนี่ยใช้ของจริงๆใช้ของเดิมก็ได้นะใช้เป็น อ่าสี่ไข่ปิโกะก็ได้นะเพราะว่ามาได้รูปร่างเหมือนกันแต่มีการ์ดที่แรงกว่านั้นนะโอเคผมก็ได้ไป จัดหอกมานะครับเดี๋ยวผมค่อยเอาไปเปรียบเทียบดูนะจัดสองสอง lava golem นะแล้วก็เป็นหนึ่งไข่ปิโกปิโก้แล้วก็หนึ่งการ์ดวัวนะครับเป็นการ์ดที่ mix มาให้แล้วนะ โอเคเดี๋ยวไปดูว่า damage มันต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะโอเคส่วนของก็จะเป็นอ่าหมวกกับแหวนเซตหนูนะอ่าแหวนเซตหนูอีกข้างหนึ่งก็เป็น mantis นะ โอเคก็ของเพิ่ม strength หมดเลยนะรองเท้าก็ไฟหลอกนะเสื้อก็จะเป็น อ่าเพิ่ม เอ ที เค ยี่สิบห้านะครับผมเป็นหนอนแดง ไอเป็นกุ้งแดงโอเคแล้วก็โล่ยังไม่ได้ใส่นะโล่ยังไม่ได้ใส่แล้วก็ นี่แหละไอหอกก็อย่างที่บอกเดี๋ยวจะลองทั้งสองอันคอร์สก็ประมาณนี้นะครับผมนะ โอเคเดี๋ยวลองไปลุยดูเลยสักกรัมหนึ่งนะครับผมนะ อ่า วิธีการไปง่ายมากนะ warp จากมอเนี่ยไป map คอมมานโด อ่า แล้วก็กดขึ้นข้างบน map ทำไมผมวิ่งช้าจังวะ เอ้ยทำไมผมวิ่งช้าเงี้ยเอ้าแล้วนกผมหายไปไหนอะ แป๊บนึงนะผมไปเช่านกก่อน อ่าโอเคก็ ไปเอานกมาแล้วนะขึ้นเลย ถึงเลยนะตรงนี้ถึงเลยโอเคก็เหมือนเดิมเลยนะเดี๋ยวเราจะทำการ provoke ก่อน แล้วก็ค่อยใช้ skill pierce อันนี้ก็จะประมาณ สามพันห้าร้อย นะประมาณ สามพันห้าร้อย ก็เดี๋ยวลองดูเป็นอ่า อีกอาวุธหนึ่ง ลองเป็น lava golem แล้วกัน สี่พันสี่ร้อย เลยนะจาก สามพันห้าร้อย เป็นขึ้นไปเป็น สี่พันสี่ร้อย เลยนะ ก็ค่อนข้างที่จะตายง่ายอยู่ โอเค ก็เดี๋ยวใช้อาวุธอันนี้แหละสอง lava golem เดี๋ยวกดกำกดคูณไว้เลยนะ โอเคเดี๋ยวจัดกันเลย อ่า มี Star คัมนะ Star คัม drop ด้วย เป็นแร่ที่ขายแพงอยู่ เดี๋ยวลองดูนะว่าตีเนี่ย อันนี้อีลูเล็กก็ drop นะ เอาไปรวมเป็นอีลูใหญ่ได้นะ drop ทั้งคู่เลยคือ ถ้าจะมาหาอีลูเนี่ย map นี้เพลินมากเลยนะ อาจจะมีโดนตีบ้างเล็กน้อยแต่มันก็ไม่ถึงกับเปลืองเลือดขนาดนั้นนะ ถ้าเราเล่นใส่เป็นพวกไลเวิร์ดปีกวามาหรือว่าเป็นพวกแบบ มังกร เอช พี อะไรอย่างเงี้ยเอาไว้ช่วยในการปั๊มเลือดหรือจะประหยัด mana ก็ใส่ เอช พี มาก็ได้นะ เหมือนใส่เป็นเซตดูดเลือดเลี้ยงสัตว์พวกซักคูบัสสนิทแล้วอะไรอย่างเงี้ยผมว่า ค่อนข้างที่จะโอเค แล้วก็ตอนนี้ที่ผมมาเนี่ย คือเลเวลมันยังแค่เก้าสิบถ้าเราเลเวลเก้าสิบเก้าเนี่ย พวก เอ ที เค อะไรมันอาจจะแรงขึ้นกว่าเดิมนะ อ่า แล้วก็ status ตอนนี้ผมก็อัพประมาณนี้ strength เนี่ยผมอัพไปเลยเก้าสิบเก้าผมอยาก หวดแรงอยู่แล้ว อ่า ส่วน Dex เนี่ยผมจะรวมกันห้าสิบ และที่เหลือผมซัด AGI ไว้หมดเลย อ่า เดี๋ยวผมจะแบบลองลอง อัพ AGI ไปก่อน แล้วก็เหลือ point ไว้สักหน่อยนึง เดี๋ยวจะอัพให้มันลงตัว ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าลงตัวเท่าไหร่ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าลงตัวเท่าไหร่ ผมก็เอาลงตัวไว้สิบอะให้มันสวยๆ โอเค ก็ประมาณนี้ status ผม ก็ถามว่ามันก็มันก็เปลืองอยู่แหละ มันก็ตีแม่นอยู่นะเออแต่ถ้าเราใส่ของแบบกันดีๆอ่ะ อืม ผมก็ว่าน่าจะได้อยู่ แต่ก็พยายามอย่าให้มันลุมแล้วกัน อ่า ให้มันแบบว่าตัวเดียวตัวเดียวอย่างเงี้ย มอนเยอะๆก็พยายามวิ่งหลบ แต่เดี๋ยวดูผมยังตอนนี้ผมยังไม่ได้อีรูใหญ่เลยปะ แต่เมื่อวานผมมานี่หูอีรู drop ดีมากเลยนะ แล้วแต่จังหวะนะ ผมว่าแล้วแต่ช่วง อืม จริงๆตัวม่วงตีก็ได้นะ มันตายง่ายมากอะนะ ไอตัวม่วงเนี่ย เนี่ยสองทีปะ สองที แต่ผมก็ไม่รู้มันมีอะไรของแพงหรือเปล่า ผมขี้เกียจตีมัน ผมก็เลยวิ่งหนีมัน เพียสได้เลยนะ เพียสได้เลยไม่ต้อง อ้าว กดผิดโอ้ยเยอะอ่ะ โอ้เยอะเลยนะ เยอะเลยนะ ผมว่าเยอะเลยอ่ะ อ่ะ เห็นได้อีลูมาแล้ว อันนี้คืออีลูใหญ่ คืออีลูที่เขาขายกันเนี่ย ตอนนี้เหลือก้อนเท่าไหร่ไม่รู้เนี่ย เห็นไหมเป็นอีลู Data ผมก็จะสวยหน่อยนะ <laughs> โอเค ใครสนใจ Data ก็ใต้คลิปเลยนะครับผมนะ ใต้คลิปผมเลยนะ มี Data สวยๆนะ แล้วก็ราคาไม่แพงมากเลยนะ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้น ถ้าบอกว่ามาจากเพจผมเนี่ยลดให้อีก ยี่สิบบาทเลยนะ สนใจก็คลิกลิงก์ใต้ล่างคลิปวิดีโอผมได้เลยนะ ทักไปคุย คือใจดีมาก บริการหลังการขายเนี่ยมีแน่นอน เวลาติดขัดอะไรอย่างเงี้ยเขาทีมวิวช่วยดูเลยนะ เป็นรายคนเลย อืม เป็นไง เสียงเกม พอได้ยินไหม หรือเอาดังกว่านี้หน่อย สนุกอยู่นะผมว่าสนุกอยู่เพราะหลักๆแล้วไอ้ตัวเนี้ยมันก็เป็นตัวที่แบบ มันถึกอยู่แล้วอ่ะเลือดมันเยอะด้วยอ่ะอืม ถ้าเอามาพวกก็เอาพวกสายคลีใส่คลีอ่ะหน้ามานะเพราะไอ้พวกนี้มันเป็นตัวที่แบบ defense มันหนา อืม defense มันเยอะป้องกันมันเยอะ ต้องเอาพวก พวกคีพวกอะไรอย่างเงี้ยมันจะตีไม่สน defense แต่อย่างเราอาศัย provoke ไงเราอาศัย provoke ช่วย โอ้เยอะอยู่นะนี่เยอะอยู่นะ เอ้ยเราจะโปรโปร <laughs> โปรโวกที่สองตัวเลยโลภเกิน แจ๋วแจ๋วแจ๋ว โอเคเดี๋ยวก็ลองเรื่อยๆแล้วกัน เอ้ยโอเคมาอยู่ ได้อยู่นะได้มาแล้วก้อนหนึ่งเอ้ยสองก้อนที่สอง <laughs> ตีตัวม่วงบ่อยกว่าโกเลมอีกเนี่ย เจอมันผมเอาก่อนเลย มันตายง่ายอ่ะ โอเค แหมก็จะ drop มาให้เห็น โอ้ยมันไม่ drop เลยนะเนี่ยเมื่อสิบห้าทีแล้วนะเนี่ยใช่ไหม โอ้สิบสี่นาทีแล้วอ่ะดูผม drop มาแค่ห้าเม็ดเองได้ใจตัวม่วงหนึ่งเม็ด แต่ปกติตอนที่ผมไม่อัดคลิปเนี่ยมัน drop เยอะมากเลยนะ เมื่อวานผมได้เกือบยี่สิบก้อนเลยอ่ะอืม เอาจริงๆถ้าเพื่อนๆฟาร์มขยะได้เยอะอยู่แล้วอ่ะผมว่าฟาร์มขยะมาซื้ออีลูดีกว่า ง่ายกว่าเยอะ ผมว่าอย่างนี้มันดูแบบ มันดูค่ายากแต่ว่าถ้าเล่นเอาสนุกแล้วแบบได้อีลูไปด้วยผมว่าโอเคอยู่นะ อันนี้ผมทำมาแบบ มาลองอะไรที่ไม่เคยเล่นไง ทุนมันไม่ได้เยอะอ่ะถ้าทุนไม่เยอะผมว่าแบบอยากจะทำไง ใช้ทุนไม่เยอะดิ แต่มันตีแรงมากนะตีดอกเกือบพันน่ะ ดูมันหวดผมทีอะดอกเป็นพันเลย เออ มาหน่อย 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 เอ๋ยมาไว้ มาไว้ มาไว้ ท้ายท้ายท้ายๆเริ่มมาดี ช่วงท้ายๆเริ่มมาดี เออ เอาหน่อยไว้ เอาหน่อยไว้ โอ้ยอะไรวะน่ะ โอ้แอดคีไอ้แค่ โคตรเถื่อน เฮ้ย สวยรูเล็กรูใหญ่ อืม สวย เฮ้ย หลังๆ drop ดีว่ะ drop บ่อยแต่ทำไมมันดูได้น้อยอย่างวะ <laughs> โอเคก็ ใกล้หมดกรรมแล้วนะ ใกล้หมดกรรมแล้ว อ่า ถือว่าได้เวลเยอะอยู่นะ ผมมาตอนเวลเก้าสิบ ต้นๆใช่ไหม เอ๊ะ เก้าสิบเท่าไหร่ไม่รู้ว่าไม่ได้ดูอะ ตอนนี้ผมเวลเก้าสองแปดเปอร์แล้ว ได้เลเวลเยอะเลยแหละ เออ อันนี้ผมกดคูณด้วยไง ผมจะเอาเลเวลด้วย ตอนนี้ตีเบาเพราะว่ากัมผมหมดแหละ แต่ก็ได้อีลูหลายก้อนอยู่นะ อืม แต่ช่วงกลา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 งกัมเนี่ยไม่ค่อยได้ drop เพิ่งจะมา drop ช่วงท้ายๆนะ ต้องแบบตีให้มันเข้ามือไปก่อน อืม โอเค ก็หมดแล้ว อ่ะ แถมให้ตัวนี้ เอ้ย อยู่ในกัมพอดีเลย <laughs> อันสุดท้ายก็ drop พอดีเลย โอเค อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะ ทำดูขยะกัน ครับ มันมีขยะโกเลมในคลังนะ ของผมอยู่ด้วย ผมไม่อยากเอาไปรวม ผมขี้เกียจแยก ก็เดี๋ยวจะลองขายแบบไม่ ดี ซี แล้วกัน อืม อ่ะ ขายทุกอย่างอะไรที่เก็บๆใน map มาเนี่ย อีลูได้สิบแปดก้อนเลยนะ แล้วก็อีลูเล็กเนี่ยได้มา ยี่สิบสาม ก้อน ถ้าเอาไปรวมเป็นอีลูใหญ่เนี่ยก็จะเป็นได้สี่ก้อน เท่ากับผมได้ ยี่สิบสอง ก้อนนะ เท่ากับอีลูใหญ่เนี่ยผมได้ ยี่สิบสอง ก้อนเลย เยอะนะ ต่อรอบอะเอาไปขายก้อนละหมื่นก็สองแสนเท่าไหร่ สองแสนกว่าแล้วอะ อ่า ถ้าเราแบบไม่ได้ซีเรียสกับขยะ ขยะก็โอเคนะ ถึงเนี่ย ขยะก็แสนสี่ ดี ซี ก็ประมาณเกือบสองแสน รวมๆแล้วกัปหนึ่งก็ถ้าไปขายอีลูด้วยหรืออะไรด้วยเนี่ยก็ สามสี่แสนประมาณนี้ อ่า แต่ก็ มันแล้วแต่ อันเนี้ยผมถือว่าผมไม่ค่อย drop นะ ที่เห็นนะ สิบห้าทีแรกนี่ผมได้ประมาณ หกเจ็ดก้อนเองนะ คือแบบมันเพิ่งจะมาช่วงแบบท้ายๆกัมมาสิบกว่าก้อน แต่ถ้าเพื่อนๆอยู่หลายๆกัมเนี่ย อย่างผมมามา test แค่กัมเดียวก็ไม่รู้หรอกว่ามันได้เยอะหรือได้น้อยนะ แต่ถ้าแบบใครทำแล้วเนี่ย อยู่หลายๆกัมผมว่าอาจอาจจะได้เยอะกว่านี้ อ่า มี มีโอกาสได้เยอะกว่านี้ เพราะว่าผมก็มีจังหวะหนึ่งที่แบบแวะไปคุยกับแอด แวะไปคุยกับแอดใน ใน ใน ในดันนะ มันก็เลยแบบเหมือนไม่ค่อยเต็มกัมสักเท่าไหร่ แต่ก็ไม่ได้อยากจะบอกว่าเฮ้ยมันคุ้มนะ เออ ถ้าเพื่อนๆดูคลิปรู้สึกว่ามันพอได้นะ รู้สึกว่ามันแบบ โอเคน่ามาก็ลองมานะ มาเอาแค่สนุกพอนะ ถ้ายาวมาคุ้มผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะคุ้มกับเราหรือเปล่า ผมก็บอกได้ว่ามันก็เปลืองปั๊มอยู่เหมือนกันนะ มันก็ผมก็ปั๊มเยอะอยู่เหมือนกันนะ เพราะนิสัยผมชอบใช้ปั๊มเหมือนกันนะ โอเคก็ดูให้มันสนุกแล้วกันนะ เผื่อใครอยากจะลองทำก็ของไม่ต้องเยอะมากนะ เอาแค่หอก หอกก็ drop ง่ายมากเลย พวกของเริ่มต้นธรรมดาธรรมดาเลยนะ มีเลเวลสักหน่อยลองดูนะ ลองดู โอเคก็ประมาณนี้ละกันนะครับนะนะในสายหอกนะ ใน provoke แล้วก็ pierce เอานะครับผม status ก็ประมาณนี้เผื่อใครอยากจะเอาไปเล่นตามนะ โอเคก็ที่เหลือก็จะลง AGI ให้หมดก็ strength ก็เก้าเก้าอยู่แล้วนะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับนะ ถือว่ารีวิวให้ดูแล้วกันนะ โอเคก็ฝากกดถูกใจนะ กดติดตามไว้ด้วยละกันนะครับผมนะ โอเคเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะ โอเค